สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการทำความสะอาดปืนยาว ขนาด.22 LR CZ452 เริ่มต้นทุกอย่างต้องตรวจสอบความปลอดภัยดูว่ามีกระสุนในรังเพลิงหรือไม่ ว่างเปล่าไม่มีกระสุนในรังเพลิงก็เริ่มงานได้ถอดลูกเลื่อนออกก่อน จากนั้น ทำความสะอาด ที่บริเวณหน้าลูกเลื่อนโดยการพ่นน้ำยาสักนิดแล้วพักไว้ แล้วก็มาพ่นน้ำยาใส่ รูลำกล้อง พอชุ่มๆ ตามด้วย การล้างด้วยแส้ อันนี้จะเป็นดอกแส้สำหรับร้อยผ้าจะทำให้ทำงานได้สะดวก ก็ การล้างรังเพลิงเนี่ยการล้างลำกล้องเนี่ยจะต้องสอดจาก ท้ายไปหัวเสมออย่าสวนทางเกลียวจะเสีย แต่ไม่ต้องคิดมากหรอก ก็สอดเข้ามา แล้วก็เอาผ้าที่ชุ่มน้ำมันอเนกประสงค์ ร้อยเข้าไปกับดอกแส้ แบบนี้ ก็เริ่มกระบวนการ รูดได้เลย ก็ รูดสัก ทีสองทีหรือสามทีก็ได้ จากนั้น เปลี่ยนดอกแส้ เป็นดอกทองเหลืองดอกทองเหลืองเอาไว้ใช้ทำความสะอาดเกี่ยวกับพวก ทองแดงตะกั่วที่เป็นคราบตกค้างอยู่ในลำกล้อง ก็เหมือนเดิม เอาน้ำยาอเนกประสงค์พ่นใส่ดอกแส้หน่อยนึง จากนั้นก็ทะลวง จากท้ายไปหัวเสมอ ก็ทะลวงซักประมาณ5ครั้ง แล้วพ่นด้วยน้ำยานี่น้ำยาอเนกประสงค์อีกสักทีหนึ่งเพื่อให้เช็ดคราบไอ้พวกที่ตกค้างอยู่ข้างในออกได้ง่าย แล้วก็กลับมาใช้ผ้าเหมือนเดิม เพื่อทำความสะอาด ก็ทำความสะอาดจนมันสะอาด จนผ้ามันไม่มีคราบดำๆติดออกมาสุดท้าย คือการเคลือบผิวลำกล้องก็จะใช้ผ้าเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนผ้าเป็นผ้าที่สะอาด การเคลือบผิวเนี่ยจะใช้ น้ำมันที่ เข้มข้นกว่าน้ำมัน อเนกประสงค์ก็ได้หรือใช้น้ำมันอเนกประสงค์ก็ได้แต่เราชอบใช้น้ำมันจักรหรือชอบใช้ไขข้น ได้ทั้งนั้น น้ำมันเครื่องก็ได้น้ำมันเครื่องรถก็ได้ ก็เอาผ้า ร้อยเข้าไปเหมือนเดิม แล้วเหยาะน้ำมัน ไม่ต้องแฉะมาก เพราะเราไม่ต้องการให้มีน้ำมันตกค้างอยู่ในลำกล้องมากเราต้องการแค่เคลือบผิวลำกล้องไว้ไม่ให้เป็นสนิมเท่านั้นก็รูด สักประมาณ3ทีก็พอแล้ว เมื่อเสร็จจากการทำความสะอาดลำกล้องแล้วก็ เอาแปรงสีฟันแปรงหน้าลูกเลื่อนสักหน่อยให้สะอาด ซึ่งมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรหรอกแปรงออกนิดเดียวก็ออกแล้วก็เช็ดด้วยผ้า ผ้าก็เป็นผ้าชื้นน้ำมัน สำหรับบริเวณตรงนี้เอาผ้าเช็ดๆเช่นกันให้มันสะอาดไม่ต้องรื้ออะไรออกมามันจะพัง ก็ ทุกอย่างสะอาดดีแล้วก็มาถึงภายนอกและการประกอบ เราประกอบลูกเลื่อนเราก็ เช็ดด้วยผ้าชื้นน้ำมันซึ่งชุบด้วยไขข้น อันนี้มันชื้นอยู่แล้วนะไม่ต้องสาธิต ส่วนตาม จุดที่มันเสียดสีกันเช่นตรงบริเวณรางตรงนี้ก็อาจจะหยอดน้ำมันช่วยหล่อลื่นนิดนึง ที่ลูกเลื่อนมีจุดที่เสียดสีกันก็หยอดน้ำมันช่วยหล่อลื่นนิดนึงไม่ต้องเยอะ แล้วก็เช็ดๆซะหน่อย ประกอบกลับเข้าไป จากนั้นก็ ทำความสะอาดภายนอกถ้ามันสกปรกมากก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์พ่นกับผ้าแล้วก็เช็ดแต่นี้มันไม่ค่อยสกปรกก็ไม่ต้องเช็ดอะไรมากก็เช็ดเคลือบผิวด้วยไขข้นไว้ ก็เรียบร้อย คือไม่ต้องใช้ของแพงไม่ต้องใช้อะไรพิสดารแส้ก็เป็นแส้ปกติเนี่ยแหละมีแค่ แส้ ทองเหลือง แส้ดอกร้อยผ้า ก้านแส้ น้ำมันจักรไขข้น ไอ้น้ำมันอเนกประสงค์แปรงสีฟัน เศษผ้าชื้นน้ำมันเรียบร้อยสำหรับพานท้ายที่เป็นไม้ก็อาจจะใช้ผ้าเช็ดก็เป็นผ้าธรรมดาเนี่ยแหละเช็ดให้สะอาด ก็นี่มันสะอาดอยู่แล้วก็ไม่ต้องเช็ดอะไรมาก ก็เรียบร้อยครับขอบคุณครับ